สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะรุ่งจะมาย้ายชิ้นผ่านะคะที่งอกแล้วเนี่ยลงในกระถางปลูกนะคะ ชิ้นผ่านี้เป็นชิ้นผ่าของบอนสีค่ะ บอนสีเก้าทับนะคะ รุ่งก็จะเลือกต้นที่มีความด่างออกมาก่อนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า เขามีความด่างซึ่งโอกาสที่เขาโตมาสวย ก็คือสวยแน่ๆ ดูอย่างนี้นะคะ เขาด่างมาเลยเนาะ เปิดใบมาก็ด่างเลย แต่ต้นไหนที่มีความเขียว ยังไม่มีการกัดสีด่างหรืออะไรเงี้ยค่ะ ลุงก็จะยังไม่เอามาลงกระถางนะคะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ คือเลือกเฉพาะต้นที่เราคิดว่าเขา โตมาแล้วเขาจะสวยก่อนละกันเนาะ เพราะว่า ชิ้นผ่า หัวเนี่ยค่ะ หัวของ ต้นเก้าทับอะค่ะ ลุงผ่าได้ 50 กว่าชิ้นนะคะ เขาก็ทยอยงอกมาเรื่อยอย่างเนี้ยค่ะ อันนี้เขาก็เผือกมาเลยอะ เขาขาวมากอะ คือ มีความด่างมาก ส่วนใหญ่จะได้แบบว่าชิ้นเผือกเขาไม่มีเขียวแต้มมาเลยอย่างเงี้ย คือไม่รอดค่ะ เลี้ยงไงก็ไม่รอดเนาะ เขาไม่โตนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดินใบ คือเป็นใบก้ามปูที่ลุงหมักเองนะคะ คือคลิปมีบอกไว้แล้วว่าวิธีการหมักลุงหมักยังไงเนี่ยค่ะ ใบก้ามปูที่หมักแล้วเนี่ยมันก็จะเปื่อยยุ่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลุงก็ เอามาใช้เลยค่ะ เอามาใช้อย่างนี้เลย ใส่ไปในกระถางอะค่ะ ใส่ไปให้เกือบเต็มกระถางนะคะ โดยที่ไม่กดเลยนะคะ ให้เขาโปร่งๆร่วนๆซุยๆเนาะ คือคุณสมบัติของตัวใบก้ามปูหมักอะค่ะ เขาจะมีความ 1 โปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี อุ้ม เขาเรียกว่าเขาอุ้มน้ำได้ดี แต่ไม่ทำให้แบบว่าชื้นแฉะเนาะ ระบายน้ำได้ดีด้วย แล้วก็คงความชื้นได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ลุงก็จะใส่ให้เต็มกระถางเนาะ แล้วก็ไม่ทำการกดใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดเนี่ยเขาก็จะแน่นนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปลูกไปนานๆ แล้ว ใบเขาเริ่มย่อยสลายแล้วเขายุบเนี่ย เราก็ แค่นำ มาเติมใบใหม่เข้าไปเนาะ มาเติมดินใหม่เข้าไป เนี่ยค่ะ ก็ต้นที่เราเลือกไว้ก็มาวางไว้บนกระถางที่เราใส่ ใบก้ามปูไว้เรียบร้อยนะคะ ลุงก็จะใช้ ตัว ครีมมาค่ะ อันนี้ วางตัว ชิ้นผ่าเนาะ ชิ้นผ่าที่งอกแล้วนะคะ ที่เราคัดไว้แล้วอ่ะ ก็เอามาวางไว้ก่อนค่ะ เรียงไว้ก่อน เรียงไว้บนกระถางก่อนนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่า รากเขาคือด้วยความที่มีหลายชิ้นเนาะ รากเขาพันกันนะคะ ถ้าเราดึงแรง รากเขาจะขาดได้ พอรากเขาขาดเนี่ย เขาอาจจะหยุดชะงักได้เนาะ การเติบโตเขาจะชะงักได้ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นมาเนาะ แล้วก็ ค่อยๆจัดเรียงราก รากเขาเยอะมากเห็นไหมคะ รากเยอะแล้วก็ยาว คือถ้ารากเขาเดินดีนะคะ ต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ถ้ารากเขาเดินดี รากเยอะ รากสวย รากขาวเนี่ย ต้นไม้เราก็จะโตเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าเขาหาอาหารได้ดีนะคะ หาอาหารในดินได้ดี แล้วก็ตัวดินใบก้ามปูที่เราหมักเองเนี่ย ลุงจะบอกว่ามี ไนโตรเจนเนาะ ที่พืชใบต้องการเนาะ ที่ต้นไม้ต้องการเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัสดุปลูกชั้นดีเลยแหละ ลุงก็จะใช้ตัว ใบก้ามปูหมักเนี่ย อย่างเดียวเลย ตั้งแต่ที่เริ่ม ปลูกบอนสีมานะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ลุงมองว่ามัน สำหรับตัวลุงเองนะ ก็คือ ดีค่ะ ดีจริงๆ ก็คือลักษณะคือบอนสีที่ลุงเลี้ยงลุงมองว่าเขากัดสีสวย กัดสีเข้มสดดีอะค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราจัดเรียงลำต้นให้เขาตั้งตรง แล้วก็ ให้รากเขาแผ่ขยาย แล้วก็เติมตัวใบก้ามปูมาค่ะ ลงไปในกระถางเนาะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เติมไปให้พอแบบว่าเต็มขอบกระถางนะคะ ใส่ไปให้ กลบรากให้มิดอะค่ะ ไม่ให้รากเขาโผล่ รากเขาลอยขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้ารากเขาโผล่แล้วลอยขึ้นมาเนี่ย จะทำให้รากเขาไหม้ได้เนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พยายามตั้งต้นลำต้นให้ตรง แล้วก็จัดรากเขาหน่อยเนาะ ให้รากเขาอยู่ข้างในกระถางข้างในตัว วัสดุปลูกของเรานะคะ แล้วก็เติมตัว ใบ ก้ามปูหมัก ไปให้เต็มเหมือนเดิมค่ะ ทำอย่างเงี้ยค่ะ จนครบอะค่ะ ครบทุกกระถางเนาะ คือจะบอกว่าไม่ยากเลยค่ะ คือถ้าเรามีวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้อย่างเพียงพอแล้วเนี่ย คือ ถ้าเรา จะปลูกเมื่อไหร่เนี่ย มันแป๊บเดียวง่ายนิดเดียว จะเห็นว่าอันนี้ มีรากโผล่มาที่ขอบกระถางนิดนึงนะคะ ใส่ รุ่งลืมดูนะคะ อันนี้คือพยายามค่ะ ให้รากเขากลบรากให้มิดเลยนะ อย่าให้รากเขาโผล่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาไหม้เนาะ โอเค ก็ ทำไปอย่างนี้ค่ะ ทุกต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เมื่อรดน้ำชุ่มแล้วเราก็จะนำเบบีของเราเนี่ยค่ะ ไปเข้าในตู้อบนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ หล่อน้ำก้นกระถางไว้นะคะ เพื่อให้ความชื้นเขาสม่ำเสมอนะคะ ฝากกดติดตามช่อง mee organic ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ